สวัสดีค่ะผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews พร้อมรายงานตัวค่ะเปิดรายการมาขอคึกคักย้อนวัยสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมเพราะรายการของเราเนี่ยฉกนะฮะเขาเรียกว่าเป็นศิลปินกลุ่มใหม่ T-Pop กลุ่มใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆถ้าพูดชื่อไปหลายๆคนรู้จักและหลายๆคนอยากจะทำความรู้จักพวกเธออย่างแน่นอนค่ะขอต้อนรับ Berry bomb สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะก่อนอื่นแนะนำอย่างเป็นทางการหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะพวกเรา Berry Bomb
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะความน่ารักความสดใสเราจะพูดคุยกับน้องๆแบบเต็มรายการเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เปิดทุกเรื่องได้นะ
ได
ได้
ค่ะ
เรื่องลับๆก็เปิดได้นะ
ก็ความรักไม่ใช่ความลับที่อยากจะรักทำไมต้องปิด
เอ๊ะโอ้นี่สนุกแน่นอนค่ะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคุณผู้ชมแต่ย้ำเป็นธรรมเนียมเลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา ดี บี ไนน์ การดูแลแบบองค์รวมค่ะด้วยสมุนไพรเก้าชนิดนะคุณผู้ชมสมุนไพรเหล่านี้ค่ะจะปฏิบัติและช่วยดูแลคุณผู้ชมนั่นเองวันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะซึ่งเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการโดยเฉพาะเลยซื้อหนึ่งแถมสองซื้อสองแถมสี่ซื้อสี่แถมแปดแถมในส่วนของกาแฟกระชายขาวแถมคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกทั้งหมดนี้ค่ะสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก ย้ำนะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านหน้าจอ add ไลน์ add สั่งซื้อได้เช่นกันที่แอดมายาไรเริ่มต้นดูแลสุขภาพตัวคุณเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ อ่ะมาพูดคุยกับ Berry bomb กันต่อเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นมาทำความรู้จักทีละคนเลยดีกว่านะคะว่าแต่ละคนมีชื่อเสียงเรียงนามอะไรบ้างเพราะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเขาจะได้ชูป้ายไฟถูกอ่า
อ่าได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเริ่มเริ่ม
ได้ค่ะเริ่มทางนี้เลยนะคะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเล็กแห่งวง Berry bomb นะคะ แซนค่ะ
เอ
อ่าน้องแซน
๊
ใช่ค่ะ
นะฮะชื่อเต็มๆคือแซนวิช
เฮ้ยอร่อยแน่เลย
นะฮะน้องแซนนะ อร่อยเลยน้องแซนนะฮะ character น้องแซนเป็นยังไงอุปนิสัย
ก็เรียกว่าเป็นน้องเล็กที่ไม่เล็ก
นี่
อ่า หมายถึงว่า
ยังไงอะไร
ความสนุกความ
อ๋อไม่เลย
ตลกไม่เล็กแน่นอนใช่
ความสนุกสนานเกิดขึ้นจากคนนี้แน่นอนน้องแซนนะคะอ่ะคนต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะออแอนะคะ leader วง Berry bomb ค่ะ
โอ้ ออแอมีทีมงานเนี่ยยืนชูป้ายไฟอยู่หลายคนมากนะทีมออแอเนี่ย
เขินมากเลยค่ะ
คุณไปคุณไปตกน้องๆเขามาได้ยังไงฮะ
อ่าหนูก็
เขา love คุณมากเลยอ้อแอ
เขาน่าจะมาจากรอยยิ้มของหนูหรือเปล่า
เอ
น่าจะเป็นหนูอาจจะไปขยิบตาใส่เขาแล้วเขาก็ตาม
อ
เอ
หนู
นี่
อ
character ของคุณเป็นประมาณไหนน้องอ้อแอ
โอ้โห character ส่วนตัวหนูเหรอคะ จะเป็นคนแบบ ตลกค่ะแบบถ้าใครได้อยู่ใกล้ชิดจริงๆจะรู้ว่าเป็นคนแบบตลกแล้วก็ตลกพร่ำเพรื่อ
อืม จริงเหรอ
ตลก ใช่ค่ะบางบางคนแบบบางทีแบบมีเวเพื่อนที่แบบเขากำลังจริงจังอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนแบบว่าไม่ไม่ค่อยแบบอยากจะซีเรียส
อ่า อ๋อ
ใช่ค่ะก็จะเป็นคนแบบค่อนข้างสนุกสนานใช่ค่ะ
ก็เป็นคนตลกเล่นมุก เดี๋ยวดูสิคุณผู้ชมว่าเธอจะมีมุกกี่มุกนะมาคุยกับเราอ่ะคนต่อไปเลยค่ะ
ได้
สวัสดีค่ะ แททแททค่ะ
อะไรนะคะ
แททแททค่ะ
แททแทท
ใช่ค่ะ
แพทแพทค่ะ
แททแทท
แปลว่าอะไรคะ
ก็คือคุณแม่เขาตั้งให้ก็คือชื่อมาจาก tattoo ค่ะ แต่คุณแม่ไม่ชอบรอยสักนะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ก็เลยแบบเขาไม่รู้เขารู้อนาคตหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าว่าจะเป็นแบบนี้ก็เลยตั้งชื่อให้ซอแมนมาก
อ๋อ
ใช่
ซึ่งต้องสารภาพตามตรงคุณผู้ชมเล็กซี่เนี่ยเรียกน้องว่าน้องแพท แต่จริงๆคือแทททะระแททแทททะระแททแททอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
น้องแททแททอ่ะจำง่ายแล้วคุณผู้ชมนะฮะไปคนต่อไปกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพนค่ะ
น้องแพน น้องแพน
แพนค่ะแพนปีเตอร์แพนมาจาก
อ๋อปีเตอร์แพนนะคะนี่ปีเตอร์แพนบินได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ บินไม่ได้ค่ะ
อ่า
ต้องมี Jingle Bell มาโรยผงวิเศษ
character อุปนิสัยเป็นยังไง
อืมจริงๆก็เป็นคนตลกค่ะแต่ว่าก็ขี้อายนิดนึงแบบแนวๆแบบเป็น ambivert นิดนึงอะค่ะแบบช้อบไปสังสรรค์แต่ว่าก็บางทีก็ชอบอยู่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอ สรุป
แปลกๆมากกว่า
งงไหมสรุปคือเขาเป็นคนยังไง
<laughs> เป็นคนแปลก
เขาเป็นคนยังไงน้องแพนเป็นคนยังไงคะ
ๆหนูแปลกๆค่ะ
เป็นคนน่าค้นหา
อ่า
อ่า
น่าค้นหาแล้วเราต้องค้นหากันต่อนะคะไปคนต่อไปค่ะ
ลองมาค้นหาดูนะคะ
สวัสดีค่ะ อิมนะคะ
เอ๊
น้องอิม
ใช่ค่ะ
นะคะอิมอิมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าอิมจิโอก็ได้
เพื่อนเพื่อนเรียกเพื่อน อิมจีโออิมจีโอคืออะไรคะ
ใช่ เป็นชื่อที่เพื่อนมัธยมตั้งให้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ เหมือนตอนนั้นแบบ ทุกคนเขาก็จะมีมิ้งคือนู่นนี่อะไรอย่างนี้
อ๋อ
เราแบบเราก็อิมอยู่คนเดียวเพื่อนก็เลยตั้งชื่อให้เลย
อิมจีโอ
อิมจิโอใช่
นี่อิมจีโอเอ่ออุปนิสัยหรือ character ประมาณไหนยังไงบ้าง
ก็จะชอบออกกำลังกายค่ะ ชอบแบบทำนู่นทำนี่ แล้วก็ชอบหาทำอ่ะ ชวนเพื่อนในวงเล่นนู่นเล่นนี่ อยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้ค่ะ
ที่มาของคำว่าอย่าหาทำเพื่อนๆฝากบอก
เกิดจากตรงนี้
อ่ะน้องอิมนะคะไปอีกหนึ่งคนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสอนค่ะ
น้องสอน น้องสอนก็มีคนชูป้ายไฟเยอะเหมือนกันนะคุณหล่อมากเลยนะน้องสอน
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณรู้ตัวเองไหมว่าคุณหล่อมาก
อ่า ก็นิดนึงค่ะ
น้องสอน character เป็นประมาณไหนอุปนิสัยยังไงคะ
อ่าจริงๆแล้วสอนเป็นคนค่อนข้างนิ่งๆเงียบๆค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าตำแหน่งที่วงวางให้ก็คือเป็น main dance ของวงค่ะ
โอ
ก็
้
เห็นเงียบๆอย่างนี้แต่ถ้าเรื่องเต้นไม่เบาแน่นอน
เน่ ถ้าใครได้ติดตาม Berry bomb ค่ะคุณผู้ชมขาคุณผู้ชมเนี่ยจะเห็นถึงความแตกต่างของการขึ้นเวทีในแต่ละครั้งด้วย performance ของน้องก็พัฒนาการเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆจากวันแรกที่รวมตัวการรวมวงการจนวันนี้เนี่ยเริ่มแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นถามกันแบบนี้ดีกว่าว่าทั้งหกสมาชิกเราเนี่ยมารวมตัวกันได้อย่างไรในนาม Berry bomb คะ
ค่ะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีโปรเจกต์ของ BerryBerry มาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวหนูได้เป็น member ของ BerryBerry ด้วย
โอ้คุณเป็น member BerryBerry
ใช่ค่ะ
คุณอยู่รุ่นไหนฮะ
อะไรนะคะ
ตอนนั้นเขามี BerryBerry รวมตัวกันสิบกว่าชีวิตเนี่ย
ค่ะ
คุณก็รวมอยู่ในนั้นด้วย
อ๋อมาตอนหลังๆค่ะ
อ๋อ
ได้เข้ามาเป็น member ตอนช่วงหลังๆค่ะ
ค่ะมาเสริมทัพ
ใช่
BerryBerry อีกทีห่นึ่ง
ใช ค่ะ
หลังจากนั้นล่ะแล้วอ้อแอยังไงต่ออ้อแอเป็นสมาชิกแล้วเพื่อนๆไม่ได้เป็นใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เป็นค่ะ
อ่าแล้ว
ตอนแรกหนูมีความคิดว่า
ยังไงต่อ
เออ ไหนๆก็มีเบอร์รี่แล้ว เราอยากแบบมีโปรเจกต์ที่เป็นแบบสาวหล่อ
อ๋อ
ทั้งหมดซึ่งหนูเห็นว่ายังไม่มีใน
อ่ายัง
ใน
อ่ะต้องพูดตามตรงคุณผู้ชมยังไม่มีในวงการ
ในตอนนี้ใช่ค่ะ
T-Pop
ใช่ค่ะ
ของเรานะฮะก็หลังจากนั้นเนี่ยอ้อแอบอกว่าโอ้ยไม่ได้ละอยากมีโปรเจกต์นี้แล้วไปบอกใครยังไงคะถึง
ยังไม่มี ใช่ค่ะ ก็ไปเสนอ ซี อี โอ ค่ายค่ะว่าอยากมีโปรเจกต์เนี้ย
ค่ะ อ่า
Berry bomb เกิดขึ้นมาใช่ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าความเท่
ค่ะ อื
ความแข็งแรงที่มากขึ้น
ม อ่าแต่มีอ้อแอคนเดียวเป็น Berry bomb ได้ยังไง
ใช่ค่ะ เป็นตัวเชื่อมโยง
เชื่อมโยงใครมาก่อนเชื่อมโยงยังไงรวมตัวกันยังไงบ้างคะ
เป็นตัวเชื่อมโยง เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างเบอร์รี่กับ Berry bomb
อ๋อ
ใช่ค่ะ
รวมตัวใครยังไงบ้างหรือจะไปฉก BerryBerry มาหรือจะไปหาสมาชิกใหม่คะคุณ
ก็น้องๆก็มาจากเอ่อตอนแรกเปิดออดิชั่นค่ะ
อ๋อ
ใช่ เปิดออดิชั่นแล้วก็หาคนเข้า Berry bomb อะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะคนแรกที่มา มองวันออดิชั่นเนี่ยโอ้โหคนนี้
คนแรกที่มา
เข้าทีมแน่
น้องอิวค่ะ
นั่นไง เออน้องอิมคนแรกอิมที่บอกว่าอย่าหาทำ
น้องอิว <laughs>
ทำไมถึงมองอิมไว้ก่อนเลย
เคยร่วมงานด้วยกันก่อนค่ะ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ใช่ เพราะพวกเราอยู่วงการเต้นกันมานานมากๆแล้วค่ะ
cover เหรอเต้น cover
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เต้น cover กัน
อ๋อแต่ละคนก็จะมาจากคนละทางกัน
หมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
พอใครมาเป็นคนสุดท้ายอย่างนี้ดีกว่า
นี่เลย
น้องเล็กเลย
น้องเล็กสุดอ่าทำ
ค่ะน้องเล็กสุดเลย
ทำไมถึงมาเป็นคนสุดท้ายเพราะอะไรคะ
เพราะว่าตอนแรกเล็งน้องไว้แล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนน้องยังติดธุระงานอะไรอยู่
ค่ะ อืม
แต่ตอนหลังๆแบบว่าน้องมาได้แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยแบบโอ้โหรีบเอาเข้ามาเพราะว่าหนูอยากได้เขามากๆ
อ่า
เฮ้ย
เอ้ย
อยากได้
น้อง
ได้ยังไงนะ
เหรอ
อยากได้เข้าวงให้
นะ มัน
อ๋อ
มันมาเติมเต็ม
เออ
แต่ว่าน้องน้องเป็นคนแบบว่ามีความรับผิดชอบสูง
เออ
ค่ะ
มากๆ คือโชคดีค่ะที่ได้น้องเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะในฐานะน้องนุชคนสุดท้องเนี่ยค่ะพี่ๆแต่ละคนแกล้งเราบ้างไหม
ค่ะ โอ้โหโดนวันแรกมาวันแรกคือไม่อยากจะเมาส์เลยค่ะว่าโดนรับน้องหนักมาก
อ่ะ ยังไงอ่ะ
ก็คือด้วยความที่หนูมาสุดท้ายมาคนสุดท้ายแล้วแบบ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เหมือนเขาก็โปรโมทกันมา
อ่า
มาแล้วหนูก็เห็นภาพแล้วแบบโหทุกคนดูแบบ cool ดูหล่อดูเท่มากอะไรเงี้ยแล้วดูแบบหนูจะเข้าไปไปเข้ากับเขาได้ไหมเพราะเราก็เป็นคนแบบ
อ่า
เอ่อตลกตลกคนละแนวอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเข้าไปจริงๆวันแรกคือไม่เหมือนกับภาพที่
คนละแนวอ่ะ จ้ะ
<laughs> วางไว้เลย
นั่นไงที่พี่อุตส่าห์แบบวางมาด
ใส่ใส่ หนูใส่กระโปรงมาเลยค่ะ ใส่กระโปรงเดินเล่นในห้องน้องๆแบบ
วันแรกที่เข้าไปก็เลยรู้ว่าอยู่ได้
นั่นอยู่ได้เลยเป็นการรวมตัวกันของหกชีวิตหกคนความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วมารวมตัวกันต้องบอกแบบนี้ว่าเวลาเจอกันในครั้งแรกๆมีคอมเมนต์กันหรือแบบอืมอืมอย่างนี้บ้างไหม
โอ้ มันเขาเรียกอะไร มันเหมือนมันไม่ได้เรียกว่าเขม่นเนาะส่วนมากมันเหมือนกับแบบยังไม่กล้าที่จะคุยกันมากกว่าเหมือนแบบเหมือนเรายังมีกำแพงกั้นกันแต่พอพอเราได้สนิทกันมากขึ้นคือก็แบบทุก
ค่ะ
ปล่อย
อย่างก็เปิด
กระเจิง
ปล่อยจอ
ทุกอย่าง
กระจาย
ย
เลยใช
แบบ
่
โอ้ปล่อยจอยเต็มที่
ปล่อยปล่อยปล่อยไปไหมอะไร
ใช่ เออปล่อยเกินไป
ค่ะ
ปล่อยเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไหมหรือมากเกินไปหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อ่าต้องถามงี้น้องแพนน้องแพนเป็นยังไงบ้างพอมาอยู่ใน Berry bomb
เอ่อ ก็สนุกดีค่ะทุกคนเป็นกันเองหมดเลยเหมือนแบบพวกเราก็ connect กันได้ง่ายเพราะแบบก็รู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม เห็นมีคนบอกว่าคุณชอบขี้แกล้งเหรอ คุณแกล้งคนอื่นเหรอ
ไม่ไม่จริง เลยค่ะไม่
ไม่จริง
หนูไม่ชอบแกล้งคนอื่น
ข่าวลือค่ะ
ข่าวลือ
เขาดื้อข่าวลือ
เขาดื้อเขาเขาเป็นข่าวลือแต่เขาก็แอบแอบดื้ออยู่นะคนนี้
เออดื้อยังไงคุณ
ไม่ดื้อค่ะไม่ดื้อค่ะเอาไปเลี้ยงได้
เอ
เอ้ย บอกว่าดื้อมาก
อ นี่คือแต่ละคนต้องบอกว่าเขามีเสน่ห์ที่แตกต่างกันคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยบนเส้นทางสายดนตรีหรือสายบันเทิงเนี่ยนะน้องๆก็ฝึกปรือมาเป็นอย่างดี
ค่ะ
ตอนแรกคือร้องเพลง cover ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นการ cover แล้วก็เต้นโชว์บนเวที
ค่ะ
ใช่
จำได้ไหมว่าซิงเกิลที่เรานำขึ้นไปบนเวทีที่โชว์ performance เพลงแรกๆคือเพลงอะไร
อืมถ้าเป็นแบบเวอร์เป็น dance ใช่ไหมคะก็จะเป็นเพลง
ค่ะ
Love Shot ของ เอ็กโซ ค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
้ก็โชว์ความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ใช
แล้วเพลง่ร้องก็จะเป็นเพลงเธอโทรมาทุกวันของ BerryBerry ค่ะ <laughs> ซึ่งนำมาร้องในเวอร์ชั่นของ
นั่นไง
Berry Bomb
ใช่
นี่
ใช่ค่ะ
ก็เต้นแบบ BerryBerry
ไม่ค่ะก็
ก็ก็ไม่ไม่ได้
เขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยค่ะระหว่างของเบอร์รี่เขาก็จะหวานแต่ของบอมก็จะมีความเท่แฝงเข้ามา
ค่ะ อ่า
คือถ้าได้ฟังสองเวอร์จะเห็นถึงความแตกต่างมากๆเลย
อืมความเท่ในแบบ Berry bomb เนี่ยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกแบบนี้ว่าเขาไม่ได้มีแค่เท่อย่างเดียวเขามีความเซ็กซี่ด้วย
เออ
คือบนเวทีพวกคุณจะต้องเซ็กซี่อะไรกันขนาดนั้น
เปิดตรงนี้เลย
คุณจะต้องเซ็กซี่อะไรกันขนาดนั้นคะ
พี่ใหญ่ตอบหน่อยเร็ว
ก็
พี่ใหญ่อะ
ความเซ็กซี่
มันคิดว่ามันเป็นแบบเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ
ตำแหน่ง
อ่
คะเวลามันอยู่บน
อ่า
า
เวทีเหมือน มองเวลาเรามองกลับกันอะเราอยู่ล่างเวทีแล้วเจอแบบคนเต้นเซ็กซี่แล้วก็
โอ้
<laughs> มันแบบมันเสียอาการจริงๆค่ะ
ค่ะแล้วที่เห็นลาหน้าเวทีเขาเสียอาการเหมือนที่เราจินตนาการไหม
เสียอาการค่ะ
อ่า แบบนี้นะฮะซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าน้องๆเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีซิงเกิล แรก
อ่า
ในชีวิตของ Berry bomb เนี่ย
ใช่
เราจะได้ฟังกันเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
อืมเดี๋ยววันที่ ยี่สิบ นี้ก็เข้าห้องอัดกันแล้วเนาะอ่ายี่สิบ
ใช่
ค่ะ
แอบแอบตื่นเต้น
แนวเพลงล่ะ แนวเพลงซิงเกิลแรกของทีมเราเนี่ย วงเราจะเป็นแนวสไตล์ไหนยังไงบ้าง
ก็จะเป็นอ่ามีเต้นๆนะคะ Berry bomb ก็จะไม่ทิ้งการเต้นไปอย่างแน่นอน แล้วก็จะเป็นประมาณแบบว่า ก็เท่แล้วก็เศร้า เศร้าแต่ว่าก็เท่อยู่
ตอนนี้ตอนนี้ต้องถามก่อนว่าน้องแพนหนูเศร้าไหมลูก หนูหนูอกหักมาหรือเปล่า หนูดูเศร้าๆนะ
นิดนึงค่ะ
เออ
เพลงมันโดนใจ
อกหัก
น้องอินกับเพลงค่ะ
อ๋ออินกับเพลงดูเศร้าๆนะ
ไม่ค่ะง่วง
ค่ะขออนุญาตไปทางน้องสอนหน่อยลายเต้นบ้าง เพราะว่าน้องแพนบอกว่ามีทั้งเศร้าแล้วก็มีทั้งเต้นด้วย น้องสอนเตรียมยังไงบ้าง ในเมื่อเราเป็น center เต้น
อ่าเรียกว่าเพลงเนี้ย beat หนักจัดเต็มแน่นอนต้องรอติดตามค่ะ ยังไงเราก็ใส่เต็มทุกท่วงท่าทุกจังหวะแน่นอนค่ะ
โอ้ทุกท่าทุกจังหวะนะ แล้ว Berry bomb เนี่ยเสน่ห์เขาคือการเต้น ทีมเราเนี่ยมีการออกแบบท่าเต้นยังไง หรือมีการประชุมหรือมี choreograph ยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นทาง choreograph ที่ทาง ซี อี โอ เนี่ยค่ะติดต่อมา
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นระดับแบบว่าสอนศิลปินรุ่นใหญ่ ๆ เลย ใช่ค่ะ
ก็คือชัดเจน
ท่าดีมากๆ
เต้นให้แข็งแรงขึ้นแบบนี้
ค่ะ
อ้อแอก็คือเป็นในส่วนของ center ของวง
ค่ะ
ถูกไหมคะ และคนอื่นๆล่ะ แต่ละคนล่ะทำหน้าที่อะไรบ้าง
ก็ก็จะของแซนนะคะก็จะเป็นแนวการเอ่อโฟกัสมาที่การเต้นแต่ว่าจะก็จะซับพี่สอนอะไรเงี้ยค่ะก็ก็แข่งแข่งกันอยู่ตอนนี้
อ่าแข่งแข่งสูสีกันอยู่สูสีกันอยู่
แข่ง
หมายความว่าขาดคนใดคนหนึ่งก็ได้เหรอ ยังไงฮะ
อยากจะเบียดเอ่อ main เต้นของเขาตำแหน่งของเขาอยู่
ก็คือก็ต้องเต้นแข็งแรงขึ้น
ใช่
center อาจจะมีสองคนในการเต้นก็ได้
ใช่
เนาะแบบนี้
ยินดี
ยินดีนะคะอ่ะแล้วทัดแทนล่ะ
แม่แทนก็เป็น main voice ค่ะ
main voice
ใช่
คุณโชว์พลังเสียงแบบโอเปร่าเลยป่ะ
ไม่ค่ะ ถ้า head เอ่อแบบ head voice ก็จะเป็นพี่แอร์ high note
อ๋อ
เป็น high note
ก็ใส่พลังลงไปด้วยใส่เสียง
ใช่ค่ะของหนูเหมือนเป็น bass on คือพื้นแบบเสียงหลักที่แบบว่าไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปใช่
มาถึงคิวของน้องอิมบ้างค่ะคุณผู้ชมคะน้องอิมเนี่ยเขาก็มีบทบาทหน้าที่ในวง น้องอิมทำอะไรในวงคะ
จะเป็น main rap ค่ะ
ไม่ย่อย่ออย่างเงี้ยเหรอ
เช้าฟาดผัดฟัดค่ะ
จริงเหรอคุณมีพื้นฐานเรื่องของแรปอยู่แล้วด้วย
ค่ะ นิดหน่อยค่ะ
จริงเหรอ
ก็ต้องพัฒนากันต่อไป
ขอแบบ beat นิด ๆ ได้ไหมคะ
อุ๊ยมันจะเป็นการ spoil หรือเปล่า
อ๋อไว้รอไปฟัง
รอติดตามดีกว่าค่ะ
จริงเหรอในในซิงเกิลจะมีแรปแบบเต็มเต็มๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ spoil ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะหนึ่งกรกฎาคม ใช่ปะ
ใช่
เพลงจะปล่อยประมาณช่วงไหน
ใช่ค่ะหนึ่งหนึ่ง
จะมีเปิดให้ฟัง
เปิดให้ฟังหนึ่งกรกฎาคมนะทุกคนอ่ะด้านน้องแพนบ้าง น้องแพนทำอะไรในวงบ้าง
อ่าของแพนก็จะเป็น sub vocal ค่ะ แล้วก็จะเป็นอ่าเต้นด้วยค่ะ
เต้นด้วย
ใช่
เต้นด้วยแล้วก็แล้วก็ซับด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะโอ้โหหลายหน้าที่เลยนะ แต่ละคนก็จะมีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจนมากๆ และอีกหนึ่งความชัดเจนค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกแบบนี้ว่าน้องๆเนี่ยเป็น แอล จี บี ที แอล จี บี ที คิว นะฮะแล้วก็อะไรพัดพัดนะ เอ ไอ พัดนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมขาเดือน Pride Month ที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆก็มีการไปร่วมในส่วนของขบวนด้วย ไปที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เป็นงาน Bangkok Pride Month นะคะก็จัดที่เป็นการเดินขบวนก็คือเริ่มต้นตั้งแต่หน้าหอศิลป์ค่ะไปจนถึงแยกราชประสงค์หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะใช่
ค่ะ ค่ะ อืมก็ไปแต่งชุดนี่ คือมีการแบ่งแบ่งชุดยังไงกันบ้างสี
สีชุดเป็นไงคะ
โดดเด่น
ชุดแต่ละคนเนี่ยสีโดดเด่นยังไงบ้าง
ตามตามเอกลักษณ์เลยค่ะ
อ๋อตามเอกลักษณ์เลยนะคะ
ตาม
อันนี้อันนี้สมาชิกมีสมาชิกเพิ่มเหรอ
ไม่ใช่ค่ะนี่คุณหมอ
พี่หมอเจี๊ยบค่ะพี่หมอเจี๊ยบ
อ๋อคุณหมอเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
ใช่ค่ะพี่หมอเจี๊ยบ
วันนั้นขาดใครอ่ะ นับได้ห้าคนพี่เล็กซี่นับได้ห้า
น้องสอนค่ะ
ขาด
น้อง
น้องสอนติด
สอน
สอนติดภารกิจ
ภารกิจใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าไปไปพาเลทที่ แถวบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
ใส่ชุดสีสีแล้วก็ไปเดินแถวบ้านเหมือนกันใช่ไหม
ถึงไม่ได้ไปแต่ว่าส่งกำลังใจด้วยกันเดินอยู่แถวบ้านค่ะ
โอ้
ส่งไปถึงสีลมเลยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องกระซิบบอกหมอเจี๊ยบนะว่าหมอเจี๊ยบสามารถนะ มาร่วม Berry bomb ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เหมาะกับสมาชิกเบอร์
ยินดีเลยค่ะ
ยินดีเลยค่ะ
รี่บอมเหมือนกันนะ
ใช่ยินดีเลยค่ะ
รับเข้าเลยค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ นี่คือบรรยากาศและหลายหลายๆคนเนี่ยพอเราได้มีโอกาสไปเห็นการเขาเรียกว่าเป็นการเดินพาเหรดเดินขบวนเพื่อเรียกร้องให้กับ
ค่ะ
แอล จี บี ที คิว เอ ไอ พลัส เนี่ยนะ เรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็น แอล จี บี ที คิว ค่ะ
ค่ะก็
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแบบที่ให้พวกเรา Berry bomb ได้มีส่วนในการเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะเพื่อที่จะแบบร่วมรณรงค์แล้วก็เหมือนการแบบ
อืม อืม
บอกให้ทุกคนได้รู้ว่าไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนเราก็สามารถมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ค่ะ
อื ม
ใช่
แล้วแล้วในขบวนเนี่ยเรามีการไปแบบตะโกนหรือว่าไปไปบอกอะไรบ้างไหมเพราะว่าปัจจุบันนี้หลายๆคนอยากได้ในส่วนของสมรสเท่าเทียม หลายๆคนอยากได้ในส่วนสิทธิต่างๆของ แอล จี บี ที คิว อ่ะแอบมีไปทำอะไรบ้าง
ก็จริงๆเราไปเดินขบวนกันใช่ไหมเป็นก็เป็นกลุ่มทอมกรุ๊ปเดียวเลยอันนี้อันนี้ในงานก็ค่อนข้างแบบว่ามีสีสัน
อ่า อ่า
ใช่ใช่
มากๆเลยนะคะในในงาน
โอ
แล้วเราก็เป็น
้
เหมือนตะโกนแบบว่า
คือ
ส่งความสุขให้เขาเนาะว่าเราแบบเออได้เรามารวมกันตรงเนี้ยเราแบบมีพลังมากใช่ค่ะแบบ
ใช่ส่งความสุขให้เขาค่ะ happy แล้วก็พอคนที่เขาแบบ feedback ได้รับกลับมาเขาก็ happy ไปกับเราด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะต้องถามกันแบบนี้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็เรียกร้องหลายๆคนก็อยากจะได้ในสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ควรจะได้รับนะฮะในฐานะที่เราเป็นศิลปิน
ค่ะ
แอล จี บี ที คิว เนี่ยนะเราอยากจะบอกอะไรกับสังคมหรืออยากจะบอกอะไรกับผู้ที่ออกกฎหมายหรือทำให้สังคมนี้มันดียิ่งขึ้นขอตัวแทนหน่อยค่ะอยากจะบอกอะไรบ้าง
อ๋อก็เรื่องเรื่องการทำงานแล้วกันนะคะที่เห็นแบบว่าคู่รักหลายคู่อย่างเงี้ยจะเป็นหญิงหญิงหรือว่าชายชายอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วอยากให้มองแบบว่าตัวตนเขาการทำงานของเขาอะไรตรงนี้มากกว่า
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งหนูคิดว่าถ้าสังคมเปิดโอกาสตรงเนี้ยค่ะหนูว่า คู่รัก
ค่ะ
หลากหลายทางเพศอะค่ะก็จะสามารถดำเนินชีวิต
อืม
ได้แบบว่า
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นเหมือนชายหญิงทั่วไป
นี่พูดมาจากความรู้สึกจริงๆนะ
ใช
ใช่ค่ะ
คุณ มัน่เป็นการเรียบเรียงคำง่ายๆไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยคำอะไรเยอะแต่ออกมาจากใจอ่ะ
ใช
ใช
อันนี้
่
่
คือสิ่งที่เห็นชัดเจนย้ำเลยนะคุณผู้ชม แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยนะฮะก็คือมนุษย์คือคนคนเท่ากับคนค่ะสิ่งที่สำคัญนะฮะทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเสมอค่ะไปต่อนะฮะโอ้โหหลายเรื่องเลยอยากคุยหลายเรื่องมากเลยเนี่ยจริงๆแล้วต้องถามกันอย่างนี้เบื้องหลังเนี่ยคุณค่อนข้างสนิทสนมกันจนหลายๆคนจับจิ้นกัน
ใช่
ยังไงคะจิ้นกันในวงเนี่ย
จิ้นกัน ค่อนข้างจะคู่คู่คู่เรามันจะสะบัดกันไปแบบ
ใช่
สะบัดอ้อแอสะบัดยังไงอ้อแอจิ้นกับใคร
อ้อแอบางทีอ้อแอก็จะสะบัดไปหาคนนี้บ้างไปหาคนนี้บ้างหรือบางทีอ้อแอก็จะมาแบบ
ใช่ ควบเลย
ว่าไง โอ้
ก็จะเป็นเวนี้
น้องสอนน้องสอนบ้างสอนยอมแพ้เหรอ
โอ้ยหนูก็ไปหาสอนบ่อยมาก
ใช่ค่ะพี่เอก็มาหาสอนบ่อยเหมือนกัน
สอนจิ้นกับใครในวงไหม
อืมจริงๆก็ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดน่ากลัวระวังแย่งกันเองนะ
อ่า
มันมันเป็นมากกว่าสามทุกรอบเลยหนูก็ไม่เข้าใจว่ามัน
หกคนเลยค่ะ
เป็นความ
หกคนเลยค่ะ
ช่วย
น้องอีมล่ะน้องอีมล่ะจิ้นใครไหม
ตอนนี้
ถ้า ตอบเดี๋ยวเขาจะเสียใจหรือเปล่า
เออ
สมมุติว่าตอบพี่แอเนี่ย
ก็อยากจะบอก
พี่แพนจะเสียใจไหมอะ
น้อยใจ น้อยใจ
น้องแซนจะเสียใจหรือเปล่าถ้าบอกว่าแค่พี่แอคนเดียว
เออ เออ
แสดงว่าคือคุณก็มองเลงไว้หลายคน นะฮะ
ไม่ค่ะ อยู่เฉยๆค่ะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเขาเข้ามาเอง
ค่ะมีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยฝากคำถามมาเยอะมากๆเลยซี่ขออนุญาตยกคำถามบางคำถามมาละกันนะคะในวงนี้เนี่ย Berry bomb หกคนเนี่ยใครเจ้าชู้ที่สุดคะ ใครคะคุณคะ
ต้องปิดตาชีแล้วหรือ
เป็นคนดีกันหมดเลย
อ่
ปิดตาชีไหม
เปล่า
า
คะ
ต้องปิดตาชีหรือเปล่า
ปิดตาชี้
ปิดตาชี้หน่อยปิดตา
อย่างนี้
เอาละเอายังเอายังหนึ่งสองสาม
ชี้หน่อยใครคะเจ้าชู้สุด โอเคเอามือลงได้ค่ะ ชัดเจนมากค่ะ คนนี้เอกฉันท์มากชี้ตัวเองด้วย เจ้าชู้สุดนะฮะโอแอเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณเจ้าชู้สุดเลยเนี่ย
หนูค่อนข้างจะแบบว่า
เป็นคนมีเสน่ห์
รักทุกคน
เป็นคนมีเสน่ห์
เอ อ
แบบรักทุกคน
รักเสน่ห์มีเสน่ห์รักทุกคนนะฮะอ่ะคำถามต่อไปค่ะใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
Berry Bomb ของเราเนี่ยใคร รักสวยรักงามมากที่สุดคะ
โอ้โห
หนึ่งสองสามชี้ค่ะ
ไม่ต้องปิดตา
ไม่ต้องปิดตาค่ะ คุณรักสวยรักงาม
ใช่ค่ะหนูค่อนข้างจะติดการแบบว่าแต่งตัวหรือว่าดูแลตัวเองทุกครั้งที่ออกจากบ้านเลยก็ว่าได้หรือืว่าจะไปเซเว่นหรือว่าไปซื้ออาหารตามสั่งข้างบ้าน
อ ม ค่ะ
หนูก็จะอ่ะตื่นมา แบบ แต่งหน้าทาแป้งทาลิปนิด
เติมเติมหน่อยนะคะ
โอ
นึงแล้วก็แต่งตั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนจะติด ตรงนี้คือต้องต้องต้องเป๊ะจริงๆ
ค่ะ อ่า
ทำทำมาหลายสิบปีแล้วค่ะแต่อายุสิบห้า
ถูกที่
จนมาถึงตอนนี้
ใช่
นี่เต็มที่อ่ะคำถามต่อไปค่ะใน
ใช่ค่ะจะ
Berry Bomb ของเราเนี่ยนะคะโหสมาชิกหกคนใคร กินเก่งที่สุดคะหนึ่งสองสามชี้ค่ะ น้องอิม
น้องอี
อ้าวเอาไปน้องอิมก่อนคนชี้อิมเยอะสุด
ที่บอกว่าบอกกำลังกาย ที่บอกว่าออกกำลังกายเยอะอะค่ะ
เออออกกำลังกายเยอะกินเยอะหรอ
ใช่ค่ะ ต้องแบบทดแทนพลังงานที่เราเสียไป
ชอบกิน อ๋อกินอะไรบ้างกินอะไร
ชอบกินไข่ต้มค่ะ
โอ้นี่ไงหุ่นดี
อื ม healthy healthy
แล้วเมื่อกี้นี้มีแอบชี้แททแททด้วยแททแททชอบกินอะไร
คือแทแทชอบคือจริงๆแล้วแทแทเป็นคนกินน้อยแต่
อืม
ชอบสั่งเยอะทุกคนก็เลยรู้สึกว่าแทอะกินเยอะแต่กินไม่หมดหรอกเพราะว่า
ค่ะ
สั่งไว้ก่อน
แซมสอนก็จะช่วยกันกินในสิ่งที่แทสั่งมา
ค่ะ นี่อ่ะคำถามสุดท้ายดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าคุณผู้ชมเนี่ยฝากมาเยอะมากๆถามกันแบบนี้ดีกว่าว่า ใคร ชอบนอนมากที่สุดในวง Berry Bomb คะหนึ่งสองสามชี้ค่ะ
ทุกคน
ชอบนอนเป็นเจ้าชายนิทราอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้แบบมีความสุขในการนอน
ใช่แล้วก็เวลามี
ใช่แต่ไม่ค่อยมีเวลาให้นอนเท่าไหร่
เหมือนเหมือนกันเหมือนการนอนคือการพักผ่อนของพวกเราแล้วค่ะจริงๆ
เขาเรียกอะไรเวลา ใช่
ค่ะ
แล้ว
แล้วก็เวลามีงานอย่างเงี้ยคือสมมติว่าลุงทึ่งต้องต้องไปทำงานพี่อาก็จะไล่โทรตามทุกคนเพราะว่ารู้ว่าทุกคนจะไม่ตื่นเพราะว่ารักในการนอนมาก
อืม ค่ะ โอ้เห็นบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยตารางงานของเราค่อนข้างแน่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมเต้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคิวโชว์ต่างๆเร็วๆนี้จะมีอีกหลากหลายคิวโชว์เลยไปติดตามตารางงานของน้องๆได้ที่ไหนหรือว่าไปส่งกำลังใจให้น้องๆ
งาน ใช่
Berry Bomb ได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับช่องทางการติดตามพวกเรานะคะ ก็จะมีทาง TikTok ไอ จี Twitter นะคะ ชื่อว่า berrybomb dot official ค่ะ
นะคะนั่นคือติดตาม Official ของ Berry Bomb แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะไปใกล้ชิดความเป็นตัวเองของน้องๆบ้างติดตามไปได้ที่ไหนยังไงอ่ะเริ่มต้นที่น้องแพนก่อนเลยค่ะ
ค่ะก็ สามารถเข้าไปใน Berry Bomb Official ใน ไอ จี อะค่ะแล้วก็ไปกด ก็จะมี member ทุกคนเลยค่ะ ค่ะ
อ่า
ของแพนก็จะ
นี่อกหักอยู่ ยังคงอกหักอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ที่จริง
Keep character
Keep keep character
ค่ะ
นะคะ keep character เอาไปติดตามน้องแพนได้ที่
ใช่ค่ะ
ไอจี ไหนไอ
เอ่อ
จี Facebook ไหน
เอ่อ P แล้วก็สามแล้วก็ T E R ค่ะแล้วก็ P L A N S S แล้วก็เลขเก้า
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอไว้นะคุณผู้ชม add ไปได้เลยป่ะด้านของน้องอิมบ้าง
<laughs> ยาวมาก
ค่ะสำหรับของอิมนะคะก็จะเป็น ไอ จี ค่ะ ชื่อว่า imjio แค่นี้เลยค่ะ
อิม จีโอ
I M J I O H ค่ะ
น่ะขึ้นอยู่หน้าจอนะคุณผู้ชม add ไปได้เลยนะจ๊ะรวมไปถึงค่ะน้องสอนบ้าง
ค่ะของสอนก็จะเป็นทั้งช่องทาง ไอ จี แล้วก็ TikTok นะคะ ชื่อว่าสอน พี แซด ค่ะ Z O R N แล้วก็ พี แซด ค่ะ
นี
ฝาก่ไปติดตามนะคะ
สอนสอนพีแซด add ไปได้นะหล่อจังเลยอะน้องสอน
ค่ะ
หล่อมากจริงอันนี้พูดจากใจนะคุณผู้ชมไปต่อแท้ๆเดี๋ยวน้อยใจนะลูก
อ่าโอ้ ค่ะของแฮทก็จะเป็น P A S T A X X ค่ะ ทั้ง TikTok แล้วก็ ไอ จี เลยค่ะ
อ่าขึ้นหน้าจอนะคุณผู้ชมมาน้องอ้อแอ
ของแอของแอก็จะเป็นแออักษรานะคะ A E A K แล้วก็ซาราค่ะ
นี่กุ้มกิ่มมากเลยคุณ <laughs> น้องแซนจ้า
ค่ะของแซนนะคะก็ ไอ จี TikTok นะคะ ชื่อว่า I ตัว I แล้วก็ Sandy แล้วก็ตัว J ค่ะ
นี่
Sandy
แซนดี้
อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับคนที่ support แล้วติดตามน้องๆมาโดยตลอดบ้างคะ
<laughs> ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ รอติดตามพวกเรา Berry bomb นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เอ็นดูพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยความน่ารักของสมาชิกหกคนจาก Berry bomb วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
สัญญานะว่าปล่อยซิงเกิลแล้วมาอีกรอบหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
นะฮะกรกฎาเจอกันแน่นอนนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆคุณผู้ชมย้ำเรื่องของโปรโมชั่นสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะ ดี บี ไนน์ การดูแลแบบองค์รวมด้วยสมุนไพรเก้าชนิดนั่นเองค่ะซึ่งเก้าชนิดนี้ปฏิบัติและดูแลคุณผู้ชมนะรีบสั่งซื้อได้เลยเพราะทุกการสั่งซื้อเราแถมกาแฟกระชายขาวแถมคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก ย้ำนะคุณผู้ชม ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านหน้าจอ add ไลน์ add สั่งซื้อได้เช่นกันที่แอดมายาไลฟ์วันนี้หมดเวลาของสะดุดคนดังแล้วนะฮะกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะและลาคุณผู้ชมไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ